คุณเคยดูอนิเมะเถื่อนแล้วรู้สึกผิดในใจไหมครับ คุณเคยเข้าเว็บดูฟรีแล้วรู้สึกหม่นหมองใดๆไหมครับ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้นแล้วล่ะก็ มาครับ ผมจะแนะนำช่องทางการดูแบบถูกลิขสิทธิ์ให้คุณฟัง ส่วนบุคคลใดๆนะฮะที่จะมาเม้นแนวทำนองว่า ไม่มีตังเติมดู เว็บเถื่อนสะดวกกว่า ซับไทยดีกว่า เปลืองเงินว่ะ พ้องมึงครับ ทางผู้สร้างเขาต้องกินข้าวนะฮะ เรียนเชิญบุคคลไร้จิตสำนึกผู้นี้ ปิดคลิปนี้ไปเลยครับ Winter สองพันยี่สิบ มีอนิเมะเรื่องใดบ้างที่คุณสามารถเข้าถึงได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ เริ่มจากเจ้าใหญ่ๆในไทยก่อนเลยนะฮะ Aniplus Asia บน เอ เอส Play ก็เป็นเจ้าเก่าขาประจำนะ ที่ไม่ว่าฤดูกาลใดๆ ก็จะ แอล ซี มาให้คนไทยเราได้ดูกันเสมอ แต่น่าเสียดายนะที่ซีซั่นนี้ถอยออกมาได้แค่ สาม เรื่องเท่านั้นเอง เนโกพาระ มาเกียเรคคอร์ด และอิสไกควอเตสสอง แต่ก่อนก็ผมเห็นว่าน่าจะมีสัก หก เรื่องได้นะจาก Aniplus แต่นี่มาแค่ สาม เอง ก็เขาคงจะหมดหวัง เพราะคนดูไปอุดหนุนเถื่อนกันแล้วกระมัง ถัดมาที่เจ้าอนิเมะที่อยู่คู่คนไทยตั้งแต่เด็กจนโต Dex ครับ กับแอป Flixer ท่องโลกแห่งเกมไปกับน้องโลกกล้าผงาด และเอาใจช่วยคนที่ไม่ยอมแพ้กับความว่าเป็นไปไม่ได้ ในถักทอฝันสู่รันเวย์ ผ่อนคลายอารมณ์ไปกับความคาวาอี้ของเนโกพาระ นอกจากนี้ครับสำหรับคนรักเสียงเพลงก็ยังมี Idolist เซเว่น Second Beat และ Bang Dream สาม อีกนะครับเนี่ยใครที่สนใจนะฮะทาง Flixer เขาก็มีให้ทดลองดูฟรีกัน สาม ตอนแรกก่อน ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ว่ากันต่อกับแพ็ค แปดสิบเก้า บาทต่อเดือนนะฮะ ต่อมาเป็นเจ้าอนิเมะที่เป็นซับอังกฤษกันบ้างละกัน เรียกได้ว่าการดูอนิเมะเนี่ยทำให้เราได้เข้าถึงกัน สาม ภาษากันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะญี่ปุ่นอังกฤษไทย Funimation แน่นอนฮะว่าเมภาคต่อเนี่ยพี่แกไม่พลาดอยู่แล้วกับโทรุเรียวกัน อิสกายควาเตสสอง มาเกียเรคคอร์ด และเช่นเดียวกันกับเนโกพาระ ส่วนอันนี้ก็อนิเมะสัสๆเช่นกัน Snow by Rock และอุจิทามะ เปิดเผยไปกับเกม วี อาร์ เอ็ม เอ็ม โอ ทั้งน้องโลและ Infinite Dendrogram ถ้าคุณอยากดูทั้งเมะทั้งฟังเพลงแล้วแล้วก็นานาบุนโนนิจุนิ โอชิบุโดกัง หรือ เอ ทรี Spring and Summer โห ซีซั่นนี้แนวเพลงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย อยากดูโลกแห่งการไขคดีก็ไปดู Ito Inve โลกวิญญาณก็ฮานาโกะคง โลกแห่งเกมก็ Darwin's Game โลกแห่งฮีก็อิชูซุกุรีวิเวอร์ส และโลกแห่งขยะประจำซีซั่นต้อง Plunderer นอกนั้นก็เป็นเม no name นะฮะ อย่างเรื่องนี้เรื่องนี้ อีกหนึ่งเจ้าใหญ่อย่าง Crunchyroll เรามาดูกันนะครับว่าพี่ครันเนี่ย ฤดูกาลนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง แน่นอนว่าเมะบางส่วนก็เหมือนที่ Funimation มีนั่นแหละฮะ เรื่องราวของสองพระนางในโลกภูตผีวิญญาณ นางเอกที่ cute ที่สุดของซีซั่นและพระเอกเทพเป็นปีศาจอมตะฆ่าไม่ตาย ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงเคียวไคโนะคานาตะนั่นเอง เพลิดเพลินไปกับโลกแห่งจินตนาการกับสามสาวจอมแก่น และชมรมคน animator อิโซเคนอ่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ไขทฤษฎีความรักกับริเกโกและเพื่อลูกจ๋าป้าป๋าขอลุย และชิวๆแคมปิ้งกับภาคต่อของยูรุแคมป์และสัญญารักใต้แสงดาวกับ Asteroid in Love ที่เหลือก็ เอ่ม Crunchyroll ซีซั่นนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยนะ น่าผิดหวังจริงๆนะครับ อีกเจ้าที่ไม่เล็กไม่ใหญ่อย่าง Hulu นะฮะ Hulu เนี่ย line up น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น Runway Hanako Ito Bofuri Plunderer เนี่ย ยังน่าดูกว่า Crunch เอามาอีกนะ Crunch เอาอะไรมาก็ไม่รู้ และเจ้าสุดท้ายครับ ที่โลกอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ Amazon Prime น่าแปลกใจจริงๆที่ Amazon เอามาแค่เรื่องเดียวนะครับ แถมยังเป็นเรื่องที่ Petal นะ โอเค ก็เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเจ้าที่ลิขสิทธิ์ถูกต้อง ดูอนิเมะได้แบบเป็นคนดีของสังคม ส่วนรายละเอียดการสมัคร เอ เอส Play เนี่ย ลูกค้า เอ เอส เขาได้ดูกันอยู่ละ Flixer แปดสิบเก้า บาทต่อเดือนครับ ส่วน Funimation Crunchyroll Hulu เนี่ย เดือนละประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท Amazon ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ต่อเดือน อย่าลืมนะฮะ รักอนิเมะให้ถูกวิธี ดูที่ถูกลิขสิทธิ์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคน